ไม่ดีดี
เม็ดถั่วเม็ดเล็กๆที่เป็นตุ๊กตาล้มลุก
หัว
แล้วนะคะ
ได้แจกอันนี้ดีไหม
แจกนี่สองอันเลยอุ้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 ยออกมาได้ได้ได้ โอ้โห อุ้ยลูกแรกใครชนะลูกแรกใครชนะ
สีส้มนี้มาม่าไม่มีทักษะทางมือด้วยแหละ
อุ้ยเอ้า
อุ้ยมันบวมแล้วป๊าป๊า
จะแตกแล้ว
โอ้ สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
วันนี้นะคะเราจะมาแกะของเล่นกันของเล่นนี้ชื่อว่าอะไรคะเกณฑ์กาย
ไม่ดีดี
อ่ะก็ต้องขอบคุณเช่นเคยนะคะกับ Kiddo Pacific นะคะที่ส่งของเล่นสนุกสนุกมาให้พวกเรานะคะ
อีก
สนุกด้วยกันนะคะแต่ว่าเจ้าตัว Mighty Beanz เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ Mighty Beanz เนี่ยก็คือจะคล้ายๆเม็ดถั่วเม็ดเล็กๆที่เป็นตุ๊กตาล้มลุกได้หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะและที่สำคัญคือมันมีให้เราสะสมมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแบบเลย
ตัว ใช่ สี่สิบตัวโอ้โห
แล้ววันนี้นะคะ Kiddo Pacific เขาก็ใจดีเขาส่งมาให้เราเป็นของเล่นทั้งหมดหกชนิดเลยนะคะอย่างแรกนี่ก็จะเป็นคล้ายๆนี่เลยค่ะไข่เซอร์ไพรส์อันนี้นะคะเป็น
อย่างแรก
Mighty Beanz ทู Pack นะคะราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทไปนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้
ถูกแพ็ค ต่อ
Mighty Beanz Slam Pack หกนะคะตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทมีแปด
มีทั้งหมดแปดตัว ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะแจกด้วยนะที่โต๊ะแปซิฟิกนี่เอามาให้เราเยอะอีกแล้วนะคะ
ตัวค่ะ ใช่ เราแจกอันนี้ดีไหม
แจกนี่สองอันเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Flip Tag นะคะ Mighty Beanz Flip Tag นะ
ใช่ค่ะแล้ว
ราคาสามร้อยยี่สิบห้าบาทเอาไว้
อันนี้ไว้พกพากับเป็นเป็นทาง
พกพาหรือเอาไว้เป็นรางให้มันกลิ้ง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 ไปมาอะไรประมาณนี้นะคะ
โอเค
Mighty Beanz Mighty Pack นะคะราคาสองร้อยเก้าสิบห้าบาทส่วนอันนี้เป็น Mighty Beanz Mega Pack นะคะราคาแปดร้อยเก้าสิบห้าบาทมีทั้งหมดสิบห้าเม็ดถั่วเลยค่ะ
เออเออ
นี่
อ่า แล้วก็สุดท้ายคือกล่องนี้ค่ะกล่องใหญ่ๆเกสมันคือ Mighty Beanz Slammer Time Race Tag นะคะ
ใช่ค่ะ เอาไว้แท็ก ข้างในเซ็ตก็จะเป็นแบบนี้
นี่ให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่
โอ้โหเป็นทางสนุกสนานแน่นอนเลยวันนี้
โอ้ยมันเป็นกระดานสามารถให้เราเล่นด้วยกันถึงห้าคนนะคะกลิ้งไปกลิ้งมาดูว่ามันจะอยู่ตรงไหนแล้วก็จะเป็น point เลยประมาณนี้นะคะอย่างนี้ไม่รอช้าดีกว่าเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะเย้
อ่ะเมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงนะคะเจ้าตัว Slammer Time Race Tag เนี่ยนะคะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะแล้วถ้าใครอยากได้ครบเซตทั้งหมดแบบนี้ซื้อได้ที่ไหนบ้างคะเกส
ซื้อได้ที่เดอะมอลล์เซ็นทรัลแล้วก็
โรบินสันนะคะแล้วก็ร้าน
เลย
Kiddo Land Baby ทั้งสามสาขาไม่ว่าจะเป็นเมกาบางนานะคะเดอะคริสตัลราชพฤกษ์หรือเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะและเมื่อกี้ที่เราบอกไปใช่ไหมว่าเราจะมีการแจกเจ้าตัวนี้นะคะ Slam Pack หก นะราคาห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทรับไปเลยสองรางวัลเพียงแค่นะคะกดไลค์ที่คลิปนะคะแล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้เพราะอะไรแล้วก็จะเอาไปเล่นกับใครนะคะคอมเมนต์ไหนถูกใจน้องกายเดี๋ยวให้น้องกายตัดสินนะคะเอาไปเลยนะคะรางวัลละหนึ่งชิ้นมูลค่าห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะให้งั้นพร้อมแล้ว พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ
แกะ ฉีก แล้วเขาก็มีฟอยล์ห่อไว้ทีนะคะมีสอง
แกะยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะเปิดแล้วนะคะทุกคนเป็นเขาก็จะใส่สามารถใส่แบบนี้ได้นะคะได้กุ้ง
โอ้
lobster ค่ะขอแกะตัวนี้ละกันเพราะว่าข้างบนนะคะเขา
อ่าอ่า อ่าแกะเลยแกะเลยแกะ
อยู่นี่ค่ะเขาก็จะมีแบบว่าเขียน
อ่าตัวแสลมนี้ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะ
ให้แกะพลาสติกออก แล้วก็เปิดฝา
ค่ะ
แล้วก็สแลมคือทุบ
อ๋อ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 เลย
อุ้ยค่ะ
โอ้
ทุบ อุ้ยมันบวมแล้วป๊าป๊า
แตกแล้วจะแตกแล้ว
โอ้
โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยนิ่ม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 
อะไรฮะมันคืออะไร
มันนิ่มๆอ่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะหนูเจอตัวสองอ่ะตัวนี้ข้างบนก็จะเป็น
ดูให้กล้องหน่อย ดูให้กล้องหน่อย อ๋อ
แบบว่าไฟลุกนะคะ
กุ้งล็อบสเตอร์
อีกตัว เย้ เรามียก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 
ไหนไหนทำตอนที่มันล้มให้ดูหน่อยได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงอ๋ออ๋ออ๋อผลักให้มันมันไปเรื่อยๆโอ้อย่างนี้นี่เอง
นี่
ตัวกินน้ำตัว
อ่ะ
กินน้ำท่วม
กินน้ำส้วม
ลาเล่
อ่ะ
เมกะแพ็คคืออันนี้ค่ะข้างในมีสิบห้าตัว
เออ อ่าอ่าอ่า สิบห้าอันอ่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้ราคา แปดร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอเคเอาแกะเลยแกะ
โอ้โห มีอะไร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 ฟรีมันจีวี
หนึ่งสอง
สองสาม
โอ้โหโอ้โห
เยอะเกิน
อ่ะอ่ะเถอะแกเถอะ
นี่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  เดี๋ยวเขามีอะไรมาให้ด้วยก็ไม่รู้อะค่ะ
โอ้โหเยอะมากค่ะเยอะจริง
แต่ว่าเรามาแกะซะแกะออกมาดูกันเลยค่ะ
โอ้โหตอนนี้นะ Mighty Beanz นะเต็มเลยอ่ะ ฮะ
โอ้โหแกะไม่ออก
เดี๋ยวไม่ออกอ่ะ
ความเลย
อ่ะเดี๋ยวแกะแล้วเอามาเรียงกันนะคะมันหนึ่ง
ได้ค่ะแกะออกมาเรียงแอบไปออก นี่นี่นี่เรายังไม่หนูยังไม่ได้รู้เลยเนี่ยว่าหนูมีตัวอะไรบ้าง
โอ้ มันเยอะมากเลยนะคะ
จะบอกว่าไอตัว Mighty Beanz Slam Pack หกเนี่ยคือมันยังสามารถแบบ
เออ
เก็บได้นะ
เอาไว้ใช้เก็บได้ด้วยนะคะ ใส่เข้าไปในนี้ไว้พกพา
อ๋อ อ๋อพกพาก็ได้อ๋อ
ใช่
น้องเกสแกะแกะอีกห้าอันนั่นเลยอ่ะแกะพร้อมๆกัน
ได้ค่ะ เรามาแกะ
นะคะไอตัวห้าอันนี่ชื่ออะไรนะคะ
นี้ตัว Mighty Pack ค่ะ ราคาสองร้อยเก้าสิบห้า
เออ
บาท
โอ้แล้วก็ตัว Flip Tag นี่เท่าไหร่นะฮะ
สามร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่าที่น้องกายนี่นะคะก็จะมีแถมตัว Mighty Beanz มาหนึ่งอันแกะแกะแล้วลองเล่นกับอันอัน
นะคะ
Flip Tag ดูก่อนอ่ะ
ตัวการ์ตูนเขานะแบบตลกแล้วก็ create มากเลยค่ะแล้ว
เออ
เขาให้โยนอย่างนี้มาม้าไม่มีทักษะทางมือด้วยนะ
มัน
อุ้ยเอ้า ว่าแล้ว
ให้โยนอย่างเงี้ยรับรับ
เฮ้ย
แล้วก็โยนใส่ถังให้โยนแล้วก็เตะขึ้นมาโอ๊ยป๊าป๊าป๊ามาซูมดูดิ
ขยะ
อ่ามีมีหลายท่าหลายท่านะฮะอันนี้ก็ไปลองกันเองฝึกกันเองนะคะอ่ะอ่ะ
มีหลายท่า คือเราคือเราไม่สามารถจริงๆนะ
แต่ว่าอันนี้มันกิ้งไปกิ้งมาเอาแบบง่ายๆดิคะได้ไหมลองกิ้งให้ดูหน่อยเร็ว
นี่ ก็แค่ให้กิ้งลงมา
นี่แบบบาสิก
อ๋ออย่างนี้เหรอคะ
อย่างนี้
แต่ถ้าดีที่สุดก็
นะคะ หรือเราจะเล่นธรรมดาเป็นเป็นอย่างนี้ก็ได้
อ่าลองพับเก็บให้ดูหน่อยได้ไหมที่เขาว่าพับครึ่งอ่ะ
นี
อ่าอ่าเราสามารถใส่เข้าไปได้ด้วยนะคะ
่ ใส่เข้าไปนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถปิดฝาแบบนี้
เออนี่เก็บได้หลายๆตัวด้วยนะคะ
แล้วเมื่อกี้หนูอ่านนะคะ
แล้วเฮ้ยมันเหน็บเอวได้ด้วย
เน็ตเอฟได้ด้วยอ่ะไหนไหน
ไม่มีกางเกง
ไม่มันต้องเป็นเข็มขัดอะค่ะนี่แบบนี้หนูได้หนูได้
นั่นแหละ
อ๋อ
โอ้โหไม้กระบองเหมือนพกไฟฉายรปภเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้ดีจังเลยนะคะโอเคระหว่างนี้น้องเกรซก็แกะไอตัวนี้ได้ไปเท่าไหร่แล้วเป็นกองทัพแล้วนะเนี่ย
ได้ค่ะ ประ ประมาณสิบห้าอันแล้วค่ะ
ฮะ โอ้โหเยอะจริงๆนะตอนนี้ไมตี้บีของเรา
นี่อันนี้นะคะก็คือไอ้ที่มันแกะออกมาจากแพ็คไฟทั้งสามอันนะคะนี่
โอ้
เต็มแล้วเนี่ย
โอ้
เยอะมากมากนะคะเรายังไม่ได้เอาตัวนี้ออก
เยอะมากๆเลยอ่ะ
เก็บจนเต็มแล้ว
มา
โอ้โห เยอะจริงๆอ่ะ
หายไปนี่ไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
โอเคตอนนี้เราก็แกะได้พอสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกับไอ้กระดานอันชุดใหญ่นี้
ใช่
ใช่
นี่เก็บไปหมดแล้ว
นะคะ
อ่าเดี๋ยวเรานะคะมาเล่นเจ้าตัว Mighty Beanz กับกระดานตัวนี้ดีกว่านะอ่ะวิธีการเล่นสังเกตคือเขาให้เล่นได้ห้าคนก็จะมีแต่ละมุมนะคะอันนี้เป็นจุดสตาร์ตตัว
ใช่
หยิบคนละตัวค่ะอันไหนก็ได้
หยิบคนละตัว
นี่
ค่ะ
มา
หนูเอาตัวเป็นกิ้งก่านะคะ
โอเค โอเคค่ะ
เราได้คนละตัวนะคะเราก็วางประจำ
อ่าอ่ะโอเควางทีนี้ยังไง
แล้วเขาก็จะมีคะแนนเหมือนคล้ายๆปาเป้าอ่ะ
อ๋อให้ดีดเข้าไป
ใครเข้าไปใกล้ๆวงนี้ที่สุดนะก็จะได้อันเนี้ยร้อยคะแนน
ได้คะแนนสูงสุด โอเคอ่ะไก่ลองดีดคนแรกเลยครับหนึ่งสองสามวิ่งไก่ได้กี่คะแนน
แรก
ไก่ได้
สิบคะแนน
สิบคะแนนอ่ะเกส โอ้โหอ้าวเด็ดพู เอาออกไม่ได้คะแนนนะมามะเออมันไม่ง่ายนะอุ้ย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 มามาได้แปดคะแนน
มันดีดไม่ยากแต่มัน control ยากเพราะมันวิ่งไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ไปถอยหน้าถอยหลัง
เออมันไม่รู้ว่ายังไงเนาะ ต้องฝึกฝน
ยี่สิบ
กลับ
เออ
คือเอาแน่เอานอนไม่ได้อะ
เออเออ
เออมันทำให้เราลุ้นดีเหมือนกันนะ
ยี่สิบ
แดนแดน
มา เรามาแกะ
อันนี้เป็น Slammer Time Race Tag นะคะ
โอ้โหอ่ะแกแกค่ะ
โอ้
โอ้
มีกระดาษดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหทั้งกล่องมีแบบให้มาประกอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ
ขอเว้ลาประกอบแป๊บหนึ่ง
อ่ะขอเวลาประกอบกันหนึ่ง โอ้โ
อ่าและนี่ก็
เสร็จแล้ว
ห
คือ Slammer Time Race Tag นะคะ
โอ้โหชุดนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ชุดนี้พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้โหได้ทั้ง
แต่ว่ามันแบบ
มีไข่มาให้สองฟองด้วยไม่ใช่ไข่ Mighty Beanz นะคะ
อ๋อเผื่อที่บีนจ้ะอ่าโอเคเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็จะมีเป็นที่ทุบนะคะเมื่อไหร่ที่เราทุบ
อ๋อถ้าทุบขึ้นไปแล้วตรงนี้มันก็จะกระดีดนะฮะ
อันนี้จะขึ้นไปนะคะแบบนี้มันก็จะ
แต่ถ้าเราทุบ
เข้ามาใน
อ๋อ
แรงๆ
แล้ว
ราง
มันก็จะเด้งขึ้นมา
มันก็จะลงไป
แล้ว
ลง
นะคะ
ก็ทางทางเรื่อยๆตรงนี้มีอะไรฮะอ๋อ
มาตรงนี้นะคะมันก็จะแบบเปิดตรงนี้เสร็จแล้ว
แล้วถ้าตรงนี้มันพลิกเมื่อไหร่นะถั่วจะตก
อ๋อ อ๋อจะตกหรือเปล่าใช่ไหม
จะตกหรือ
ใช่
เออนี่มีป้ายด้วยนะคะ
เปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วพอมาถึงตรงนี้นะมันมีการแบบ
การสลับ
สลับ
ระวังไฟ
รางด้วยนะคะ
เลนค่ะ
เลนแล้วถ้าใคร
อ่ะแล้วก็แข่งกันไปเรื่อยๆใครถึงตรงนี้ก่อน
ถึงตรงนี้ก่อนเป็นผู้ชนะ
โอ้ยน่าสนุกจังเลย
อ่ะตอนนี้นะคะเราจะแข่งทั้งหมดห้ายกนะคะกลายเป็นทีม
ทีมสีอะไรสีอะไรคะ
กลายเป็นทีมสีเหลืองนะคะส่วนหนูเป็นทีมสี
อ๋อ สีส้มนะคะอ่ะห้ายกนะสามใครได้สามก่อนชนะนะอ้าว
ส้ม
มามาแล้วนะ
พร้อมเริ่มไหมคะ
สามสองหนึ่ง
โอ้โหยกแรกใครชนะยกแรกใครชนะโอ
สีส้มชน้ะ
สีส้มชนะนะฮะยกที่หนึ่งน้องเกรซได้หนึ่งคะแนนยกที่สองเริ่ม
อ๋อ
โอ้แซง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 โอ้โหมันไม่แน่เสมอไป หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วอ่ะยกที่สามเริ่มได้
หนึ่งที่ชนะอ่ะพี่แพท อ่ะพี่แพท
โอ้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 ใครชนะใครชนะใครชนะโอ้
เย้ สีเหลืองชนะ
สีเหลืองชนะ นะฮะถ้าน้องกายได้อีกยกหนึ่งน้องกายจะเป็นผู้ชนะทันทีแต่น้องเกรซได้ก็จะเสมอกันนะคะเริ่มครับ โอ้โอ้โอ้ใครนำใครนำ
กายกายติด
เอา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  สีส้มได้ ยกนี้สำคัญมากยกตัดสินนะคะ
ตัดจับหัว
เอาจับหัวก่อนจับหัวก่อนจับหัวก่อนเริ่ม โอ้ยใครชนะใครชนะ เอาจี้จี้ทำตกไปเหรอ กายเป็นผู้ชนะครับ
เย้
น้องกายเป็นผู้ชนะเย้ เด็กๆสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
สนุกไหมครับกาย
สนุกใช่
อ่าก็แนะนำเลยนะคะอย่าลืมไปหาซื้อไว้เด็กๆเล่นกันนะคะ
Mighty Beanz นะคะก็ตามที่บอกนะคะ
อ่า
ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปขอทวนใหม่ทีนึงที่
ค่ะ
The Mall Central Robinson นะคะ หรือร้าน Kiddo Baby นะคะ ทั้งสามสาขาไม่ว่าจะเป็นเมกาบางนา Central World หรือ The Crystal
อ่า แล้วส่วนใครที่รอกิจกรรมแจกนะคะอย่าลืมนะคะแจกสองอันนะคะเป็นสองอันนี้มูลค่าห้าร้อย
ใช่ค่ะ เก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาทนะคะร่วมกติกาได้นะคะก็คือกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าทำไมถึงอยากเล่นแล้วก็อยากเล่นกับใครนะโอเคไหมอ่ะวันนี้ขอตัวไปเล่นก่อนนะอ่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย